สวัสดีตอนเช้าครับผม ผมสั่งขี้ไก่แกลบมา 80 กระสอบนะช่วงนี้ฝนตกก็เลยเอาผ้ายางมาคลุมไว้ แล้วก็ วันนี้นะครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกปล่อยๆนะก็ได้เวลาเตรียมดินปลูกผัก นะครับผมนะ ถอนผักเก่าออกนะครับผมแล้วก็ปลูกผักใหม่ เช่นเนี้ยมะเขือเนี่ยผมถอนออกแล้ว <laughs> นะครับผม นะ มีเหลือมะเขือไว้แค่อ่างเดียวพออยู่ข้างในนะข้างนอกเดี๋ยวจะปลูกผัก นะครับผม ข้างในก็มีถ่านมีดินเก่า แล้วก็เติม ขี้ไก่แกลบไปอ่างละกระสอบอ่างกระสอบ แล้วก็เดี๋ยวพรวนดิน ให้เข้ากัน แล้วก็มีฝนด้วยหมักไว้สัก10 วันก็น่าจะใช้ได้แล้ว เพราะว่าถ้า มีความชื้นมีน้ำฝนเนี่ย ขี้ไก่ก็จะหมักตัวได้เร็วนะครับผมนะ อยากกินอะไรก็ปลูกนะเดี๋ยวผักพวกนี้จะรื้อหมดนะเป็นผักเก่าแล้วนะแก่แล้ว แล้วก็ปลูกผักใหม่ให้มีความน่ากินนะครับผมนะ ทำบ้านให้เป็นแหล่งอาหารนะทำบ้านให้เป็นแหล่งความสุขนะ ต้องการอะไรก็ลงมือทำนะ ชีวิตต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้นะอย่ามัวแต่ร้องขอ ต้องอัตตาหิอัตโนนาโถได้เห็นตรงโน้นไหมครับนน อันนั้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ นะครับผมนะเอามาแกะเนื้อแล้วก็เอาไป ต้มกินน้ำก็อร่อยดีนะครับผมอะไรอยู่ในบ้านก็ทำให้เกิดประโยชน์นะ ซึ่งคุณภรรยาแปรรูปเก่งนะผมก็ แค่ลงมือปลูกแค่นั้นเอง นะฮะ ชีวิตพยายามอัตตาหิอัตโนนาโถคือพึ่งพาตัวเองให้ได้นะอย่ามัวแต่ร้องขอ การร้องขอถ้าไม่ได้เราก็เป็นทุกข์นะแต่ถ้าลงมือทำเองเนี่ย นะทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันก็เป็นความสุขนะครับผม <laughs> ชีวิตจะมีสุขเมื่อพึ่งพาตัวเองได้ทุกอย่างทุกเรื่องครับผมสวัสดีครับ